สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับผม พี เอฟ ก็จะมา พูดคุยนะครับผมหรือจะมานั่งเล่านะครับให้ฟังว่า เราเคยสังเกตไหมครับเวลาเราส่งเราเนี่ย จัดหานะครับพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์นะครับ จากฟาร์มอื่นนะฮะหรือว่า จัดหาพ่อ แม่พันธุ์นะครับจาก ฟาร์มอื่นนะครับหรือจังหวัดอื่นนะฮะ มาเพื่อที่จะพัฒนานะครับหรือว่าเพื่อที่จะมาทำ สายพันธุ์ที่เรา จะพัฒนา ไก่ในฟาร์มเราเนี่ยหรือพัฒนาสัตว์ในฟาร์มเราเนี่ย นะครับขึ้นไปอีกเนื่องจาก สัตว์ในฟาร์มเราอาจจะ อาจจะยังมีจุดด้อยนะครับอะไรหลายๆอย่างนะครับเราเลยจะหา สัตว์จากฟาร์มอื่นเนี่ย เข้ามานะครับแก้จุดด้อยตรงนั้นนะครับอันนี้เนี่ยพอเราติดต่อนะครับผมติดต่อขอ ทาบทามนะครับย้ายบ้านมากันแล้วเนี่ยพอมาถึงตอนเดินทางมาเนี่ยก็แข็งแรงนะครับผมการเดินทางนะครับฝ่ายแผนกการการขนส่งก็ดูแลนะครับสัตว์ที่เราสั่งมาเนี่ยเป็นอย่างดีเนาะ เสร็จแล้วนะครับพอมาถึงที่ฟาร์มเรานะฮะเราก็ดูแลเป็นอย่างดีเช่นกันนะครับพอรับ อพอรับสัตว์จากที่ บริษัทขนส่งนะครับผม เอามาพักฟื้นที่บ้านเรานะครับอย่างดีนะครับผมอ่าสองสามวันแรกไม่เป็นไรเลยนะครับปกติมากนะฮะพอเข้าวันที่สามที่สี่นะครับบางตัวเริ่มมีอาการไม่ยอมกินข้าวนะครับผม อ่ามีอาการเริ่มซึมนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น อ่าการ เป็นสาเหตุเป็นอาการปกตินะครับผมของสัตว์ที่ย้ายนะครับย้ายย้ายฟาร์มหรือย้ายบ้านนะครับก็จะมีอาการเครียดเล็กน้อยนะครับผมอันนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบว่าพอเป็นสักวันสองวันแล้วก็หายนะครับแต่คราวนี้ปัญหาจะเกิดคือ พอเป็นสองสามวันแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่ยอมกินข้าวยาวเลยหรือไม่ก็บางตัวคือกินข้าวแล้วกระเพาะไม่ย่อยนะครับผมพอผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย นะครับเริ่มกินข้าวแล้วกระเพาะไม่ย่อยหรือบางบางตัวคือไม่กินข้าวเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยแสดงมาแสดงอาการนะครับที่หมายความว่า เริ่มไม่ใช่เพราะว่า เครียดจากการเดินทางและคราวนี้เริ่มเริ่มเกิดการ มีอาการป่วยเจ็บป่วยแล้วนะครับผม ปัญหาคราวนี้นะครับเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราก็เราก็ป้องกันมาอย่างดีแล้วให้กิน กินยา นะครับกินยาแก้แพ้อากาศนะครับกินยาแก้เครียดแล้วทำไมยังเป็นอีกนะครับผม คราวนี้เราต้องมาดูนะครับว่าที่ฟาร์มเรานะครับเรามาดูแบบละเอียดเลยนะครับผมคือหนึ่งที่ฟาร์มเราทำวัคซีนอะไรบ้างนะครับผมกับสัตว์ในฟาร์มเรานะฮะ คือถ้าเกิด ออย่างบางฟาร์มนะครับผมบางฟาร์มเลี้ยงสัตว์ปีกอย่างเดียวนะครับผมเลี้ยงสัตว์ปีกอย่างเดียวก็จะทำวัคซีนเฉพาะของสัตว์ปีกนะครับผมมันก็จะมีแค่หลอดลมอักเสบนะครับผมนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ฝีดาษแล้วก็ อะไรนะ อหิวาเป็ดไก่แบบนี้นะครับเราอาจจะทำตัวยืนพื้นไว้สี่ตัวนะครับสำหรับของสัตว์ปีกนะฮะ คราวนี้ ไก่ คือสัตว์ปีกจากที่เราสั่งมาเนี่ยมาทำพ่อแม่พันธุ์เนี่ย ทางฟาร์มได้ทำมาเหมือนสี่ตัวของเราหรือเปล่านะครับ อาจจะประมาณว่าของเราทำไว้สี่ตัวแต่แต่ไอที่ส่งมาทำไว้สามตัวนะครับผมพอมาถึงบ้านเรา ก็เลยมีอาการ ป่วยนะครับผมอาจจะเริ่มมีอาการป่วยจากไอตัวที่ไม่ได้ทำวัคซีนตัวที่สี่มาก็ได้นะครับฟังดีๆนะครับผมคือทางฟาร์มเราทำไว้สี่นะครับ ทางฟาร์มที่ส่งสัตว์ปีกมาให้เราทำไว้แค่สามอย่างนี้นะครับผมอ่าก็อาจจะเกิดอาการ ป่วยได้เพราะว่าทำวัคซีนไม่ครบเท่าของเรานะฮะ หรือ นะครับหรือนะครับฟาร์มที่เขาส่งสัตว์ปีกมาให้เราเนี่ยเขาเลี้ยงแต่สัตว์ปีกอย่างเดียวแต่เผอิญที่ฟาร์มเรานะครับเลี้ยงหมดเลยหมู อ่าหมูเอยสัตว์ปีกเอยหมาเอยแล้วก็วัวเอยอะไรอย่างนี้นะครับผมและทุกอย่างในฟาร์มเราทำวัคซีนหมดเลยนะครับ ทุกอย่างในฟาร์มเราทำวัคซีนหมดเลยก็หลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่เกี่ยวนะครับสัตว์ สัตว์กีบกับโรคสัตว์กีบกับโรคสัตว์ปีกมันไม่ถ่ายทอดอ่า มันไม่ได้ติดต่อกันได้ ก็ใช่ครับแต่ความสกปรกในฟาร์มนะครับคือ เชื้อโรคในฟาร์มภายนอกนะครับผมเชื้อโรคในความฟาร์มหรือพูดกันแบบภาษาบ้านๆให้เข้าใจง่ายคือความสกปรกมันแตกต่างกันนะครับผมคือสัตว์ในฟาร์มเราอาจจะมีภูมิต้านทานของของบ้านเราไง มีภูมิต้านทานความสกปรกของขี้หมูขี้แมวขี้หมาขี้วัวนะครับผมแต่ฟาร์มที่เราสั่งสัตว์ปีกมาเนี่ย เขามีแต่สัตว์ปีกอย่างเดียวเขาก็เลยไม่มีภูมิต้านทานหรือว่าไม่เคยชินกับขี้หมูขี้หมาขี้แมวอย่างนี้นะครับผมก็จะทำให้ป่วยได้อ่า และอีกกรณีหนึ่งนะครับผม เราเราคุยไปเลยนะครับผมกรณียาวๆนะและอีกกรณีหนึ่งคือ คือนะครับผมบ้านเราเนี่ย มีเชื้อโรคสะสม ในในสัตว์ปีกนะครับผมอาทิเช่นบ้านเรานะครับอ่าเราเราทำวัคซีน นิวคาสเซิลเราทำวัคซีนอหิวาเป็ดไก่นะครับ แต่บ้านเราเคยป่วยใหญ่นะครับเคยป่วยใหญ่คือป่วยแล้วก็สูญเสียหรือว่าเกิดอาการ ตายทั้งสัตว์ป่วยตายทั้งบ้านเลยด้วยโรคอันนี้ด้วยโรคอหิวาเป็ดไก่ก็ดีหรือว่าโรคนิวคาสเซิลก็ดีนะครับผมแล้วเราก็ฝังสัตว์ ไว้ในเขตบริเวณบ้านเรา ขังสัตว์ไว้ในเขตบริเวณบ้านเราไม่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็อาจจะเผาทำลายในบริเวณบ้านเราเสร็จแล้วนะครับก็จะเหลือสัตว์ ที่เหลือรอดเนี่ยแล้วก็เก็บขึ้นมาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือเอามาเลี้ยงต่อได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสายเลือดของบ้านเราอยู่แล้วนะครับอาจจะตายคือมันจะมันมันอาจจะไม่ตายหมดทั้งฟาร์มมันอาจจะตายคือมีร้อยตัวมันอาจจะตายเหลือสักสี่ตัว ไอ้โรคพวกนี้มันจะเหลือเชื้อไว้ให้ครับเหลือเชื้อไว้ให้สี่ตัวห้าตัวอะไรอย่างเงี้ยมาเอาทุกคนฟังแล้วอาจจะอมยิ้มอยู่ว่าเฮ้ยจริงเลยทำไมพี่เอฟรู้บ้านกูก็เป็น <laughs> กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับแม่งตายทุกปีนะแล้วแล้วก็มีอาการคือแบบโอ้ตายตายไปไม่ ตายให้หมดหมดไปเลยจะได้เลิกเลี้ยงอ่าไอ้คำนี้แหละที่บอกตายให้หมดเลยตายให้หมดหมดไปเลยจะได้เลิกเลี้ยง เปล่าครับ แม่งมันจะเหลือไว้สองหรือสามตัวนะครับผมหรือไม่ก็เหลือไว้ห้าตัวอย่างนี้นะครับผมมันจะเหลือเชื้อให้เราเราก็เลิกไม่ได้เราก็ต้องเพาะต่อนะ นั่นแหละมันก็จะคือตัวพาหะ นะครับไอตัวพาหะนี้หลายคนอาจอาจจะดูมันไม่เห็นป่วยเลยแล้วเราก็ทำวัคซีนไปแล้วด้วยนะเออนั่นแหละครับคือเชื้อมันก็จะสะสมอยู่ในในดินนะครับผมอยู่ในดินอยู่ในในเล้าไก่อยู่ในตามซอกหลืบเล้าไก่ อยู่ในตาม ทั้งหลายแหล่ในฟาร์มเรานี่แหละครับ ทำไมพีเอฟถึงรู้เพราะว่าพีเอฟเคยครับ พอเราสั่งสั่งตัวผู้ตัวเมียจากที่อื่นเข้ามาได้อาทิตย์หนึ่งเอ้าป่วย อ่าตอนแรกตอนแรกก็คุยกันกับเจ้าของฟาร์มอีกที่หนึ่งนะครับเจ้าของฟาร์มอีกที่หนึ่งก็ดีมากอาจจะบอกเอ้ยเจ้าที่แรงมั้งผมต้องเซ่นไหว้เจ้าที่ก่อนตัวสองตัวหรือเปล่าแล้วส่งตัวเปลี่ยนมาให้อะไรประมาณนี้นะครับคือเจ้าที่ก็คงนั่งแบบกูไม่รู้เรื่องอะไรกับพวกมึงเลย เออไก่มึงมาไก่มึงป่วยเพราะโรคที่มันซึมอยู่ในในพื้นที่บ้านมึงนี่แหละอะไรประมาณนี้ไง จน จนพี่มานั่งนึกอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์ เราเคลียร์โรคที่อยู่ตามซอกตามหลืบฟาร์มเราไม่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่หายนะฮะต่อให้อีกสิบปีมันก็จะไม่หายนะครับผมมีฟาร์มใหญ่เหมือนกันที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสั่งไก่เข้ามาก็ป่วยเพราะว่าบ้านเขาเคยป่วยมาก่อนนะครับ วิธีก็คือ ฉีดยาฆ่าเชื้อทุก ทุกซอกทุกมุมของบ้านครับทุกซอกทุกมุมของฟาร์มครับฉีดแม่ง ทั้งเดือนติดกันเลยครับทุกวันนะฮะเดือนแรกฉีดทุกวันเลยครับผมฉีดทุกวันเลย นะครับสามสิบวันสามสิบเอ็ดวันฉีดแม่งให้หมดทุกวันนะครับผมแล้วก็เริ่มห่างเป็นสามวันฉีดทีแล้วก็เริ่มห่างเป็นอาทิตย์หนึ่งฉีดทีแล้วก็เริ่มห่างมาเป็นสองอาทิตย์ฉีดทีอะไรแบบนี้นะแล้วก็เป็นเดือนฉีดทีนึงอย่างนี้นะครับพอเดือนฉีดทีนึงคราวนี้เราก็จะหยุดได้เชื้อมันก็จะหายไปพอเชื้อหายไปเราค่อยนำเข้าสัตว์จากข้างนอกเข้ามานะครับลองดูครับลองนั่งเราเรามานั่งนึกดูครับเราจะได้จับได้ว่าบางอ้อตรงไหนนะครับบางอ้ออยู่ตรงไหนที่พี่เอฟยกตัวอย่างมาหลายๆอย่างเนี่ยลองจับจุดดูดีๆนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อ เออมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมเราถึงสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากที่อื่นเข้ามาแล้วมีอาการหงอยเหงาเศร้าซึมแล้วตายไปในที่สุดนะครับผมหลักอะไรหลักใหญ่ๆเลยไอเชื้อที่แฝงนี่แหละครับคือหลักใหญ่ครับเพราะว่าพี่เอฟเคยสังเกตดู นะหลักใหญ่ที่เจอคือบ้านเราเคยป่วยหนักนะครับผมแล้วก็ พอเราเอาสัตว์เข้ามาเนี่ยมันก็จะมันก็จะป่วยตายพอเราลองมาฉีดยาฆ่าเชื้อมาฉีดชุดใหญ่อย่างที่พี่เอฟบอกนะครับผม มันก็หายไปเลยครับอ่ามันก็หายไปนะครับแต่เราอย่าไปเราอย่าไปไว้วางใจนะครับผม <laughs> เราอย่าไปไว้วางใจคือเราต้องคอยฉีดอยู่เรื่อยๆนะครับหรือไม่ก็คอยทำวัคซีนอยู่เรื่อยๆนะครับผมทำความสะอาดบ้างนะครับไม่ต้องทำให้มันสะอาดเอี่ยมกลิกนะครับผมเพราะว่ายังไงมันก็คือสัตว์ครับเอาความเอาสะอาดพอประมาณของเขานะครับผมอ่าเอาสะอาดพอประมาณของเขาไม่ต้องเอาสะอาดเหมือนเหมือนอยู่ในบ้านเรา นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดแบบนั้นเนี่ยพอไก่เขาลงมาเจอสิ่งสกปรกจริงๆเนี่ย นะครับเขาก็จะอ่อนแอเราจะไปฝึกให้ไก่อ่อนแอเราจงฝึกให้ไก่เป็นไก่นะครับเราจงฝึกสัตว์ปีกให้เป็นสัตว์ปีกเอางี้ดีกว่าเราจงฝึกสัตว์ปีกให้เป็นเป็นสัตว์ปีกนะครับผมอ่าเราอย่าไปฝึกสัตว์ปีกให้ขี้โรคนะครับโดยการที่แบบอ๋อทุกซอกทุกมุมของเราต้องเอี่ยมสะอาดเหมือน เหมือนบนบ้านเราเลยเรานี่แทบจะนอนได้เลยหรือว่าเรานอนได้เลยแบบนั้นไม่ดีครับไม่โอเคนะครับสัตว์ปีกมันจะเคยตัวแล้วมันจะอ่อนแอนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย